สวัสดีครับ วันนี้เรามาผัดกวางตุ้งใส่หมูกันนะครับเนี่ย อันนี้เรามาเตรียม ของที่ใช้ในการผัดนะครับ มีกระเทียม นี่ กระเทียมก่อน กระเทียม ได้แล้วครับนี่กระเทียม สับหน่อยๆ เทียมอันนี้เรามา หั่นผักกัน ผักนี้ก็ต้องล้างแล้วนะครับนี่ผมก็ล้างแล้วนะ หั่นผัก นี่เป็นกวางตุ้ง ไม่ใช่กวางตุ้งบ้านเรากวางตุ้งฮ่องเต้อันนี้ ครับ